เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าปัจจุบันสื่อกำลังล้อมคน เรามีชีวิตอยู่กับสื่อแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะในบ้าน นอกบ้าน ที่ทำงาน ในห้องน้ำ หรือแม้กระทั่งบนฝ่ามือของเรา เราหลีกหนีจากสื่อไม่พ้นจริงๆครับ และนั่นก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆที่เราจะต้องรู้ให้ทันสื่อ เพราะโลกของสื่อหมุนไวเสียเหลือเกิน แล้วเราก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆด้วย วันนี้ผมมี 7 คำถามที่จะมากระตุ้นต่อม เอ๊ะ ก่อน อ๋อ มาฝากกันครับ เอ๊ะ 1 สื่อนี้มาจากไหนใครทำ หาที่มาที่ไปของสื่อ ใครเป็นผู้สร้างสื่อนี้ขึ้นมา มีใครเกี่ยวข้องบ้าง เนื้อหาสาระของสื่อเป็นอย่างไร และใครที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขา เอ๊ะ 2 อะไรที่ดึงดูดให้เราสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการนำเสนอ ดนตรี การใช้ดาราสวยๆ หล่อๆ มุมกล้อง การเพิ่มแสงใส่สีสัน ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ทั้งๆที่ในชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เอ๊ะ 3 คนอื่นว่ายังไง คิดต่างกับเราบ้างไหม ลองถามคนอื่นดูนะครับ ว่าเขาเห็นสื่อนี้แล้วเขาคิดกันยังไง ตีความแตกต่างจากเราไหม เพราะการรับสื่อของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ตามสภาพแวดล้อม ประสบการณ์ ปัจจัยในการรับรู้ บางครั้งเราตีความอย่างหนึ่ง คนอื่นอาจจะตีความอีกอย่างหนึ่งก็ได้ เอ๊ะ 4 สื่อนี้นำเสนอค่านิยมรูปแบบการใช้ชีวิตในแบบไหน และอะไรที่ไม่ถูกนำเสนอบ้าง หลายครั้งที่สื่อพยายามปลูกฝังค่านิยมให้กับเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว หลอกเราว่าเราต้องขาวเท่านั้นถึงจะดูดี ต้องผอมเท่านั้นถึงจะเป็นที่น่าสนใจ หรือไม่ก็บอกข้อมูลเราไม่หมด มีดอกจันตัวเล็กๆ ที่เราแทบจะมองไม่เห็น หรือปิดบังไว้เลยก็มี เอ๊ะ 5 ความเป็นจริง ใช่อย่างที่เห็นที่ได้ยินหรือเปล่า เรามักจะหลงเชื่อสิ่งต่างๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น โดยไม่ได้สืบเสาะค้นหาความจริงซะก่อน โดยเฉพาะในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่นภาพที่ตัดมาเฉพาะส่วนที่เราเห็น แต่ความจริงแล้วมีมากกว่านั้น และไม่ได้เป็นภาพที่เสียหายอะไรเลย แต่เราก็ดราม่ากันไปแล้วล่ะครับ เอ๊ะ 6 ผิดกฎหมาย ศีลธรรม หรือละเมิดสิทธิใครไหม เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากครับในโซเชียลเน็ตเวิร์ก การช่วยกันแชร์ ช่วยกันโพสต์ โดยไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา บางครั้งก็ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ละเมิดสิทธิของคนอื่น โดยที่เราไม่ทันคิด เอ๊ะ 7 แล้วสุดท้าย ใครที่ได้ประโยชน์จริงๆกันแน่ ลองคิดดีๆนะครับ ว่าสื่อที่เราเห็นที่เราเชื่อ ที่เราช่วยกันแชร์อยู่นั้น ใครที่ได้ประโยชน์กันแน่ เราผู้ผลิต ผู้จ้างผลิต หรือคนที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังที่เรามองไม่เห็น แล้วพวกเขาหวังอะไรจากเรา อย่าลืมนะครับ ก่อนจะอ๋อต้องเอ๊ะก่อน ฝึกฝนการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และใช้ 7 คำถามนี้ในการอ่านสื่อก่อนทุกครั้ง เรามีชีวิตอยู่กับสื่อได้ แต่ต้องรู้ให้ทันสื่อด้วย สวัสดีครับ